ฟ้าเอ๋ยมีไว้ เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่ง เบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้ เฮ็ดหยังถนน หากอ้ายบ่สนมาเดินเคียงข้าง เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มาทีหลัง โลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย
สวัสดีครับผม ถามในเมื่อกี้ร้องเพลงอีหยังเมื่อกี้
เพลงวันที่บ่มีอ้ายค่ะ ของเอื้อยต่ายอรทัยจ้า
ว้าเสียงเพราะขนาดเลยแม่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาใส่เสื้อให้ดีจักหน่อย มันเซ็กซี่โหดมันเซ็กซี่โหด
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวเปิดคลิปก่อน
จ้า
อ่ะกราบสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ channel YouTube สายเลาะนะครับผมมื้อนี้นะครับเฮาสิมาถ่ายมิวสิกวิดีโอกันนะครับผม
สวัสดีค่ะ ขวัญกดกมลค่ะ
หน้าหนาวปีนี้ถ้าบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วง
ฝากพี่น้องนะคะ ติดตามแน่นะคะ เพราะว่าขวัญและก็ทีมงาน ถิ่นภูไทสตูดิโอเนี่ยค่ะก็ พยายามเต็มที่นะคะก็อยากให้สนับสนุนพี่น้องนะสนับสนุนเด็กน้อยบ่ว่าเด็กน้อยดอกค่ะก็อายุหลายอยู่นะคะแต่ว่าก็เป็น คนบ้านๆคนหนึ่งนะคะ ที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องนะคะ ถึงแม้ว่าสิเป็นก้าวน้อยๆแต่ก็ พยายามให้เต็มที่ค่ะ เพื่อ สิ่งที่เฮาฮักค่ะ ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้นะครับเฮามาเยี่ยมเยียนน้องกบน้อยแดนอีสานนะครับพุ่น เพิ่นกำลังเตรียมกล้องอยู่เพิ่นเด้อพุ่น ผมก็มีโอกาสได้มา ถ่ายคลิปกับเพิ่นนะครับเพราะว่าน้องเพิ่นชวนมาเนาะแล้วก็ได้มารู้จักกับนักร้อง ของคนอำเภอสามชัยเนาะครับ
แม่นค่ะ
เป็นคนบ้านไหนครับนี่
คนบ้านนาดูนค่ะนาดูนซิตี้
นี่นาดูนนะครับผมกับบ้านน้องสร้างเนาะเพิ่นก็อยู่นาดูนห่างกันมั้ง
ห่างกัน9 กิโลค่ะ
9 กิโลนะครับไปมาหาสู่ได้นะครับเนาะเมื่อใดอยากตั้งวงก็ไปหาเพิ่นพานะ <laughs> โอเค
วงกีเขาค่ะวงกีเขา
ม่วนซืนเฮฮากันนะครับผมมื้อนี้ก็ช่วงเวลานี้ก็ประมาณ5:30เนาะบรรยากาศกำลังดีเลยนะครับดวงอาทิตย์กำลังล่าลับฟ้านะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเฮาสิ
ค่ะ
ก่อกองไฟนะครับเพื่อที่จะถ่ายทำมิวสิกเพลงของเฮานะครับผมคนนี้นางเอกวะนี่นางเอกเลย
อัน
นางเอก
ก็คิดว่าค่ะ สมมุติเอาค่ะ <laughs> หาอยู่ค่ะ
พระเอกได้ยังพระเอก
หายากค่ะ ขนาดพระเอกนี่
โอ้ย ยากผมอีกแล้วผม รู้สึกลำบากใจนะต้องมาเป็นพระเอกในมิวสิกนี่นะเพราะว่า คือมันหาพระเอกยากช่วงนี้นะครับก็เลย ต้องใส่เจ้าของนี่แหละว่าเบิ่งส่งเนาะแม่นว่าน้อง
จัดไปพี่
อากาศเย็น
บ่แม่นหยังดอกบ่มีทุนไปหาจ้างพระเอกมานะครับก็เลยเอาแบบบ้านๆเฮานี่แหละเนาะจับผู้ใดได้ก็ยัดใส่รถ
Okay.
อ่ะมาเบิ่งสถานที่ที่เฮาเตรียมไว้นะครับผม เดี๋ยวเลยครับข้างบ้าน น้องกบนะครับกบน้อยแดนอีสานนะครับผมช่วงนี้ทั้งผมทั้งกบน้อยแดนอีสานก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงช่องนะครับผม เดี๋ยวฝากก่อน ทักทายกันทักทายกัน
สวัสดีครับ ผมกบน้อยแดนอีสานครับ
เออ เฮ้ยฝากช่องน้ำดิน้อง
ผมเฮ็ดอยู่หลายช่องครับ บ่ว่าสิเป็นช่องใหญ่ช่องน้อย
เฮ็ดให้ไผแน่เฮ็ดให้ไผแน่
ให้ทีมคำลาครับ
คำลาแม่นบ่
คำลาโปรดักชั่นครับของทางอุบล่
นี
แล้วก็
ตอนนี้มีหลายผลงานเนาะน้องเนาะ
แม่นครับถ้าช่องใหญ่พุ่นละ
ถ้าช่องใหญ่เนาะ
แม่นครับ
เพิ่นว่ามื้อไหนดังแล้วพ้อกันเพิ่นว่าช่วงนี้กำลังผลักดันเรื่อยๆนะครับ แต่มื้อนี้น้องชวนมานะ มาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับก็เลยคิดว่าสิได้เป็นพระเอกนะมื้อนี้นะแม่นบ่
แม่นพี่จัดไป
หน้าตาโหลๆสิว่าเป็นพระเอกนี่เขาเจ้าสิเบิ่งบ่นี่ฮะ เดี๋ยวมาเบิ่งอุปกรณ์ ของน้องเพิ่นนะครับ เป็นกล้อง Canon นะครับ EOS 6D นะครับของ Canon นี่ คือกบเนี่ยเพิ่นเฮ็ดมิวสิกวิดีโอหลายเพลงอยู่นะครับบ่ว่าสิเป็นเอ้ยเว้าได้บ่วะ
เนี่ย
ของก้องห้วยไร่เขาเว้าได้บ่
อันนั้นเป็น partner
เป็น partner เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเป็น partner ของ มิวสิกวิดีโอก้องห้วยไร่พร้อมเนี่ยชื่อเพลงว่าหยังซอยลืมเนี่ยเนาะ นี่นะครับ partner ของเพิ่นนะครับผมกบน้อยแดนอีสานนะครับไปเบิ่งเด้อซอยลืมของก้องห้วยไร่นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่านางเอกเฮาสิหนาวนะครับผมตอนนี้ก็กำลังหามุมการถ่ายมิวสิกเพลงนะครับผม ควันมันเข้าหน้าโพดเด้ ขยับออกอีกก็ได้มั้ง
มามุมนี้เลยครับ
แม่น จัดฉากจัดฉาก
จี้เขานี่ก็เหมาะอยู่แล้ว
<laughs> จีเขาพะนะ
จี้เขา
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเดี๋ยวไม่สิแท่งตานางเอกมิวสิกเขาเด่น
บ่จ้ะ
โอเคกล่องเขาใครไฟบ่ได้แล้วฮ้อน โอเคครับนางเอกบ่ต้องเตรียมเดี๋ยวทีมงานเขาจัดการเอง เอาโทรศัพท์ออกบ่เดี๋ยวผมถือไว้ให้ โอเคครับ
แตกเลยนั่งจนแตกแล้ว
เขาลงจำนำมายักบาทนี่ฮะ ได้ยังน้อง
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งมุมกล้องเพิ่นดู
ประมาณนี้ จุดตัด9ช่อง
นี่เป็นจุดตัด9ช่องนะครับโอ้โหเป็นละลายหลังได้สวยมากนะครับผมเดี๋ยวกล้องซูมเข้าไปไกลมึงเด้อโอ้คันบ่มีห้องน้ำก็สิสวยนะห้องน้ำขาวๆเลยเนาะ
โอ้ยมันละลายถิ่มเลยครับ
แม่นบ่
พอเข้าไปดึงสีดึงหยังเข้าก็ เอาลงคือ๋เก่า
เจ งๆอ่ะ โหบรรยากาศโคตรได้อ่ะ คือกบนี่เพิ่นไอเดียเพิ่นเจ๋งนะไอเดียเพิ่นบรรเจิดนะครับเพิ่นคิดหาคอนเทนต์ที่เจ๋งนะผมว่า อันนี้ก็เหมือนมาได้ศึกษา วิธีการเฮ็ด MV กับน้องเพิ่นนะครับผมบ่แน่นะสักมื้อหนึ่งผมอาจจะมีเพลงเฮ็ด MV กับเพิ่นก็ได้นะ
กล้องพร้อมนะครับ 3 4เสียงสิ
เอาเว้ย
เอาไหมครับ เอาไหมครับ 3 4ไปครับ
ฟ้าเอ๋ยมีไว้ เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่ง เบิ่งดาวนำกัน
บรรยากาศได้มากเลยนะครับแสงสว่างก็ ลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็ถือว่า เป็นช่วงบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับผมดังไฟให้นางเอกร้องเพลงข้างๆเหมาะขนาดนั้น
3 4ไปครับ
หากบ่มีอ้ายคือเก่า ได้เหงา
เทคแรกบ่รู้ว่าผ่านหรือเปล่านะบ่รู้ว่าน้องเพิ่นสิใส่เทค2หรือเปล่านะ
ก็ไปสิเอาขอเป็นฟิลเล่นกันแล้วกันช่วงนี้ อันนี้ผมเก็บไว้สิ
เย็นว่ะ
เป็นยังไงครับรู้สึกยังไงเมื่อกี้
หนาวจ้ะ
หนาว
หนาวค่ะ
<laughs> อ่ะตอนนี้เพิ่นอัด MV แล้วนะก็เว้าหยอกเพิ่นแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เอาข้าวเหนียวมาปั่นจี่ข้าวหน่อยจักหน่อยได้ปะ
สุดยอดเลยค่ะหนูว่า
สุดยอดเลยนะ
คิดอยากอยู่ค่ะ
<laughs>
ท้าใครจักหน่อยจ้ะ
แม่นบ่ครับ อุ้ยไฟก็ดีอุบาทเนาะโอ้ย คือมาได้บรรยากาศแท้เนาะมื้อนี้เนาะมาถ่ายคลิปกับนางเอก MV แหม อันนี้สิเล่นมุมกล้องแม่นบ่ครับบัดนี้
อันนี้ที่เอามุม ตอน เคลื่อนครับ
โอเค ตอนนี้ก็ใส่กิบบอลนะครับผม ตอนนี้แสงเริ่มสิ หน่อยลงแล้วนะครับเราต้องฟ้าวถ่ายทำนะครับผม เดี๋ยวค่ำกว่านี้นางเอก MV สิลำบากนะครับขับรถเมื่อยลำบากนะครับผม ว่าซั่นก็นอนนี่นะมื้อแลงเนาะ เฮ้ย คันปูสาดก็จัดเบียร์มาเท่านั้นแล้วเนาะ <laughs> ตัวจริงเพิ่นน่ะบ่แม่นคน เงียบขรึมนะครับเพิ่นเป็นคนที่เบิ่งทรงเป็นคนที่สนุกร่าเริงเนาะแม่นบ่
ขี้ดื้อค่ะ
ขี้ดื้อ
เป็นคนขี้ดื้อ
ขี้ดื้อแม่นบ่ครับ
A few moments later.
ฟ้าเอ๋ยมีไว้ เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่ง เบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้
หมดกัดหมดกัด หมดกัดสั่งภาพ
อ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วม
นี่ครับ
โอ้ย <laughs> ลุ่นน้ำ
ปวดหลัง
เพลงไหนครับเพลงไหนอารมณ์มาเล่นบ่
มันอินค่ะ
โอ้โห ถามอีหลีเนี่ยขออนุญาตถามว่ามันอินแบบใดครับอินคำว่าอินเนี่ยมันเข้าสู่อารมณ์ขนาดนั้นเลยบ่
อินแปลว่าเข้าครับเอาแปลว่าออก
ตอนนี้ผม <laughs> คือนางเอก MV เฮาเพิ่นอินจนน้ำตาซึมนะครับตอนนี้ผมก็อินคือกันนะรู้สึกว่าอยากเบียร์จักขวดสองขวดนะ
อันนั้นมันเพี้ยนครับเพี้ยนเบียร์ พี่สิเรียนว่าพระเอกอ่ะสิเป็นว่าพระเอกอ่ะ
โอ้สิเฮ็ดจั่งใดดีฮะ
สิเป็น
คือน้องเพิ่นว่าสิเป็นพระเอกมาว่าซั่นผมก็ปฏิเสธคนบ่ค่อยเป็นพร้อมนะครับ โอเคครับมุมนี้ได้การเนาะเดี๋ยวเบิ่งการแสดงของผมเด้อมันคือการแสดงนะครับผมเด้อมันคือการแสดงนะ
Okay.
หมดกัดกับห้อง
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในสตูดิโอของกบน้อยแดนอีสานนะครับผมตอนนี้ก็
เรียกว่าห้องนอนมากกว่า
เบิ่งสตูดิโอเด้อ โอ้สุดยอดเลยว่ะเป็นทั้งสตูดิโอแล้วก็เป็นทั้งห้องนอนนะครับผมทั้งเครื่องอุปกรณ์กีตาร์แล้วก็
หกครับหกครับ
คอมของเพิ่นนะครับเป็นอุปกรณ์
มันรกมันรก รกมากเลย
อันนี้เป็นไมค์อัดเสียงนะครับผม
มีอยู่ตัวเขาเจ้าถามอยู่ว่าอาจผู้ใส่เขาเจ้ารับอาจบ่ว่าซั่น
อู้อีหลีบ่
เจ้า ของรับอาจอยู่บ่
ขอแค่มีใจครับมาเลย
นี
ขอแค่มีใจครับมาเลย
่ เขาทางแล้วเขาทางแล้ว
เอาขอแค่มีใจผมบอกดีผมอยากปั่นนะคนปั่นเท่าไหร่ละ
เป็นไงครับเก่งว่าเจอพระเอกหนาไม้คือผม
พระเอกเก่งค่ะ
โอ้โห อารมณ์มาเต็มเลยนะครับ
เต็มค่ะพระเอกเก่งค่ะอนุญาตสาวๆของพี่เพื่อนนะคะคือมันเป็นการแสดงค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ โอ้บ่มีครับบ่มีบ่มีบ่มีครับบ่มี
บ่ ทายที่ทายไปเมื่อกี้เนี่ยขอแฟนเพิ่นยัง
เฮ้ยเดี๋ยวแฟนเห็นอยู่บ่แฟนเห็นอยู่ว่าไหน
เครียดอะไรค่ะ
มันคืองาน
เคลียร์ได้เคลียร์ได้
มันคืองานนะคะมัน
มัน
มัน
คืองาน
คืองาน
คืองานนะครับผมขออนุญาตคุณแฟนนะครับผมว่าจะเป็นคุณแฟนหรือสามีกันแล้วแต่ได้ขออนุญาตได้ขออนุญาตได้หลายมันคือการแสดงนะครับ
ก็ฝากผลงานของขวัญกับทีมงานนำโดยจากทีมงานของน้องกบนะคะแล้วก็ช่องของขวัญเองนะคะแล้วแต่ขวัญนะค
Okay.
นี่ช่องไหนเนี่ย
ะ แล้วแต่ขวัญค่ะ
แล้วแต่ขวัญ
ค่ะ
อันนี้ตอนนี้
ตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ
มาเรื่อยๆค่ะเพิ่งทำประมาณ 170ค่ะเมื่อนี้เพิ่นมาเป็น
พระเอก MV นะครับ
พระเอก MV
ตอนนี้กำลังคิดหนักอยู่นี่สิถือผู้บ่าวเลาะบ้านเพิ่นดักตีว่ามื้อนี้เล่นจริงเกินไปนะครับบ่รู้ว่าผู้บ่าวในบ้านเพิ่นสิดักตีบ่เพราะว่าเล่นแบบได้อารมณ์เกินไปนะครับผมคือกอดเป็นกอดเลยนะมื้อนี้แบบหุบวงในอย่างเดียวนะผมบอกเลยมัน
บ่ต้องห่วงค่ะบ่ดักตีค่ะ แต่ว่าดักยิงค่ะแบบโอ๊ยล้อเล่นโอเคค่ะยังไงก็ฝากช่องของอ้ายเพิ่นนำแล้วก็ของขวัญนำนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ